ငါပင်ခမညာရှက်တာလေမျက်နာကိုယ်တော့လုံချင်နဲ့ပြန်အုပ်ထားချင်မိတော့တယ်အောက်မလေးငါပင်ဆော်ချီရံမှရှက်နေဖွွန်ကြောင်နေတာပါမို့အေဖူးမိုမန့်စ်လေးတာအမေလရခန်စိမ့်စိမ့်ဆိုးလို့ညီဝိုင်းမင်းသမီးမှဖင်ရှိရာမော်ဘူးငါပင်လိုတကူးကလည်းသူ့ဖင်နဲ့သူ့ပဲကပ်ပါနေတာဖင်တော်ယူယူဖင်မဟုဘစ်ဖင်နဲ့အောက်မလေးဟဲ့တော်ဆိုးနေပြန် บิเผิ่นเน่เฮ้พงลี้อาจาจ๋าแต่ทางกว่าอาจาจ๋าจะงับเป็นตะโกงับไอ้นาวบิเผิ่นสิอ่ะจีดโย่อะหลอกจีที่เยซะมันโลบ่าวกวานหาละกวานญาณลุงนี่เลยแต่มีหยังนี่บาบีนุบวยกูเป้ง2ลุงซ้ากูหละมีเมียกูอยู่ตั้วบีล่ะอ่อมมะลีสกาดิตะ5 minutes later เร่องเงยงยมาใี้เกี่ยงเรี่อไหนเ่งย้ำ่ียวเรืงมั่งเลียว่อมั่งเพ่ชูมาเล้ยง่ามีสีตัวมาเลยใส่เส้ออะไรทิ้งกับเป็ากของเนี่ยมาเอาเทมาลาจีลาีนเด็ดลาเมูเออลาเปียลามาลาม่บ้าอง years later ลาไม่โอ้คู่แตไรเอ่าวลาไม่แนได้ยอคู Cô bé na lòng đam ya, làm gì cô chịu tu là bà. con con nhau em tí qua tí, ta cô mình đi đấy chẳng đi, cô anh để cô chị đi. À nó. Nghe bên cả, mà có พี่งั้นไปคุยอาจจะได้ทุยไรล่มเพียวฮึฮองาที่ไอ้มาคุยได้เราก็อะไรมาแท้เนี่ยเราตอยทรเอดโอเคฮฮฮฮึฮึต้าอ่า่ามาเต็มเอตา eternity later กบบิบบาวกบีบบิเฮีบิบเฮ Mali nhau đảo bay rồi giờ đó mơ ta mơ ban nè hả hả bảo ba màu ba ma màu ta ta muốn tên này hoàn toàn luôn sorry sorry